แอร์เย็นมากครับแอร์เนี่ยคือแบบเอาอยู่เลยเปิดตอนกลางวันร้อนๆนะครับอุณหภูมิ 24-25 ก็เอาอยู่แล้ว ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ารถมันอืดเลยครับคันนี้เหยียบเนี่ยติดเท้ามากผมถือว่าอัตราเร่งคันนี้ดีมากๆเลยครับ ถ้าใครวิ่งทางไกลอย่างเงี้ยมันจะให้ความมั่นใจในการขับขี่กับเราเนี่ยได้เยอะพอสมควรเลยครับ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับวันนี้จะพาทุกคนมารีวิวคันนี้นะครับนี่คือ Mitsubishi Pajero Sport Minor Change 2024 นะครับซึ่งตัวด้านหน้าเราเนี่ยคือตัวท็อปสุดนะฮะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,689,000 บาทนะครับซึ่งในตัวของ Pajero Sport เนี่ยในรอบ Minor Change นะครับจะมีอยู่ 4 รุ่นด้วยกันครับตัวเริ่มต้นนะครับรุ่น Prime นะครับราคา 1,389,000 บาทขยับขึ้นมาเนี่ยเป็นรุ่น Ultra นะครับราคา 1,529,000 บาทแล้วขยับขึ้นมาอีกเนี่ยจะเป็นรุ่น Elite นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อตัวนั้นเนี่ยราคา 1,579,000 บาทนะครับแล้วก็ท็อปสุดตัวขับ4ด้านหน้าเรานะครับก็เดี๋ยวจะพามาดูกันว่าในตัวของ Pajero Sport ในปี 2025 เนี่ยยังมีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับเมื่อลองเทียบกันในกลุ่ม PPV แล้วเนี่ยคู่แข่งเขาเนี่ยเป็นพวก Toyota Fortuner นะครับ Isuzu Mu X หรือไม่ว่าจะเป็นตัวของ Ford Everest ก็ตามนะครับก็เดี๋ยวพามาดูกันว่าในเรื่องของฟังก์ชันจะเป็นยังไงบ้างการขับขี่เนี่ยจะดีขนาดไหนนะครับสำหรับในตัวของ Mitsubishi Pajero Sport ครับ ถ้าพูดถึงในตัวของ Mitsubishi Pajero Sport นะครับในปีที่ผ่านมาครับปี 2567 Pajero Sport เนี่ยจะขายอยู่เป็นลำดับที่ 4 นะครับลำดับ 1 ลำดับ2เนี่ยขายเท่ากันนะครับคือตัวของ Toyota Fortuner แล้วก็ Isuzu Mu X ยอดขายอยู่ที่ 13,014 คันแล้วก็ลำดับที่ 3 คือตัวของ Ford Everest นะครับยอดขายอยู่ประมาณ 8,100 คันแล้วก็รองมาคือตัว Pajero Sport ครับรองลงมาอีกอันนี้จะห่างกันเยอะแล้ว Nissan Terra นะครับตัวนั้นเนี่ย400 กว่าคันแล้วก็ลำดับสุดท้ายเลยคือ GWM Tank 500นะครับคันนั้นเนี่ยขายได้ประมาณ 176 คันนะครับก็ส่วนแบ่งการตลาดของ Mitsubishi Pajero Sport เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6% นะครับก็ถือว่าทำได้กลางๆนะครับไม่ได้เยอะมากแต่ถามว่าน้อยไหมก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นเพราะว่าในลำดับที่รองลงมาพวก Terra กับ Tank 500เนี่ยยอดขายเนี่ยห่างข้างจะเยอะนะครับตัว Pajero Sport เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งครับที่ขายได้ในระดับ 2,000 คันนะแต่ว่าเทียบกับเจ้าตลาดแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เทียบเท่ามากเพราะ Toyota กับ Isuzu เนี่ยขายในระดับ 10,000 คันขึ้นไปนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับในตัวนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างในตัวของ Pajero Sport Minor Change เนี่ยที่เปลี่ยนแปลงไปเลยอย่างแรกคือในเรื่องของ ground clearance นะครับบางคนเนี่ยมองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่สังเกตนะครับในตัวนี้เนี่ย ground clearance สูงขึ้นนะครับตัวก่อนเนี่ยความสูงเนี่ยมันอยู่ที่ 217มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ขยับขึ้นมาเป็น 222มิลลิเมตรคือสูงขึ้นประมาณครึ่งเซนหรือว่า 5มิลลิเมตรแล้วก็เครื่องยนต์คันนี้เปลี่ยนใหม่เหมือนกันเครื่องยนต์ตัวนี้ยกมาจากตัวของ Mitsubishi Titan Athlete เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 2.0 ลิตรดีเซล Turbo Charge คันนี้ 184 แรงม้าแรงบิด 430 นิวตันเมตรแรงม้าเนี่ยเพิ่มขึ้นจากตัวเก่านะครับเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ 181 แรงม้าแล้วก็แรงบิดเท่าเดิม 430 นิวตันเมตรแต่ว่าในเรื่องของรอบเนี่ยจะทำงานเร็วขึ้นนะครับตัวเก่าเนี่ยทำงานที่ 2,500 รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้อยู่ที่ 2,250 รอบถึง 2,500 รอบต่อนาทีเท่ากับว่าจังหวะในช่วงต้นจังหวะการเหยียบช่วงแรกๆเนี่ยจะจี๊ดจ๊าดขึ้นจะดีขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเราลองไปดูตอนขับขี่กันอีกทีนึงว่าจะดีขึ้นขนาดไหนนะครับส่วนการปรับเปลี่ยนอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับมีกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจังสีดำนะฮะแล้วก็มีการตัดชุดตกแต่งเป็นสีเงินบริเวณนี้แล้วก็ไฟคันนี้ก็ LED นะครับรอบคันเลยไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ by LED ไฟ Daytime Running Light LED มีมาให้ไฟท้าย LED ไฟเลี้ยว LED นะครับไฟเปิดปิดอัตโนมัติมีมาให้หมดเลยก็ถือว่าให้มาค่อนข้างจัดเต็มกล้องรอบคันคันนี้ก็มีมาให้แต่ว่าขอติดนิดนึงกล้องรอบคันเนี่ยมีมาให้แต่ในเรื่องของความชัดเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดมากเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ายังพอใช้งานได้อยู่นะครับหลังจากที่ได้ลองใช้งานมามันอาจจะไม่ได้มีความคมชัดมากมายแต่ก็ถือว่าดีกว่าไม่มีมาให้แต่ว่าถ้าชัดกว่านี้ก็จะดีมากๆเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็โดยรวมประมาณนี้เนี่ยพวกชุดแต่งด้านหน้าอะไรเนี่ยจะเป็นสีดำตัวนี้สี two-tone นะครับขาวดำเพิ่มตัง 20,000 บาทนะครับเดี๋ยวพาไปดูรอบๆอีกนิดนึงอย่างด้านข้างคันนี้ก็ได้ล้อสีดำขนาด 18 นิ้วนะครับกระจกมองข้างสีดำมีไฟเลี้ยวในตัวมีกล้องมาให้นะครับอย่างที่บอกเนี่ยพวกชุดราวหลังคาจะเป็นสีดำแล้วก็มีการติดชายบันไดนี้มาให้ด้วยที่จับประตูมืออะไรต่างๆก็เป็นสีดำนะครับด้านท้ายเนี่ยก็เปิดปิดแบบไฟฟ้าเนาะคันนี้เดี๋ยวพามาดูกันสั้นๆแล้วกันที่ปัดน้ำฝนหลังอะไรมีมาให้ตามปกตินะชุดแต่งกันเนี่ยสีขาวตัดสีดำนะฮะสัญลักษณ์ขับ4อยู่บริเวณนี้นี่นะครับด้านท้ายเนี่ยถ้ายกเบาะแถว3มาเนี่ยก็จะเก็บของได้นิดหน่อยแต่ว่าถ้าเราพับลงไปเนี่ยจะได้พื้นที่เก็บของมากขึ้นนะครับเบาะแถว3เนี่ยสามารถพับได้แบบ 50-50 นะครับเบาะแถว2เนี่ยก็พับได้อีก 60-40 เท่ากับว่าถ้าพับเอาไว้หมดเลยเนี่ยจะเก็บของหรือขนของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยคันนี้ก็สามารถทำได้สบายๆนะครับ มาดูการออกแบบภายในกันนะครับ อย่างแรกที่ชอบคือในเรื่องของการเปิดปิดกระจกนะ คันนี้จะให้เปิดปิดมาอัตโนมัติออโต้4บานเลยนะครับ ก็คลิกทีเดียว ก็เปิดได้เลย ให้มาครบทุกบานด้วย ไม่ได้ให้มาแค่ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับ ให้มาทั้งหมด 4 บานเลยก็ถือว่าโอเคมากๆ และอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจนะคันนี้คือเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าดีมาก ไม่เล็กน้อยแหละเอาจริงสำคัญเหมือนกันนะ เพราะบ้านเราอากาศร้อนแต่ตัวของ Pajero Sport คันนี้แอร์เย็นมากครับ แอร์เนี่ยคือแบบเอาอยู่เลย เปิดตอนกลางวันร้อนๆนะครับ อุณหภูมิ 24-25 ก็เอาอยู่แล้ว แอร์เนี่ยถือว่าดีมากครับ ก็เนี่ยสามารถปรับแยกกันได้อิสระซ้ายขวาครับ หรือว่าจะ sync ใช้งานด้วยกันก็สามารถทำได้เหมือนกัน แผงควบคุมจะอยู่บริเวณนี้ แต่ก็จะมีในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ คันนี้ยังเป็น USB Type A อยู่ ยังไม่มี Type C มาให้ ซึ่งอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดในสมัยนี้เนาะ บางคนอาจจะมี สายโทรศัพท์สายชาร์จสมัยนี้จะเริ่มเป็น Type C กันหมดแล้ว แต่คันนี้ยังเป็นพอร์ต Type A หมดเลย แล้วก็มีช่อง HDMI มาให้ 1 ช่องฮะส่วนตัว Wireless Charge คันนี้มีมาให้แผงตรงกลางตรงนี้นะครับ หน้าจอดิจิตอลตรงนี้ขนาด 8 นิ้วนะครับ ก็รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนใหม่ก็เป็นพวงมาลัยเนาะพวงมาลัยเนี่ยผมชอบมากเลยเอาจริงผมชอบสุดในทุกรุ่นเลยนะ ที่เป็น PPV เนี่ยพวงมาลัยของ Pajero คันนี้เนี่ยคือดูสวยดีมันเป็นสีดำแล้วแบบ feeling การจับอะไรมันดูแบบมันน่าขับอะสีสันอะไรเงี้ยดูสวยงามมันเป็นสีดำแบบตัดกันมีสีดำเข้มตรงนี้เป็นสีดำเงาๆตรงนี้สีด้านๆนะฮะทรวดทรงอะไรแบบว่าดูดี แล้วก็ติดตั้งตัว Paddle Shift มาให้ด้วยเป็นก้านยาวๆอย่างนี้เลย หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่เนี่ยก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็มาที่เรื่องของเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางทั้งคู่นะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ครับคันนี้ก็สามารถปรับได้ คือปกติแล้วถ้าเราใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ตั้งโหมดขับ 2 ก็ได้ หรืออยากตั้งขับ 4 ก็ทำได้เหมือนกัน แล้วมันจะมีโหมดออฟโรดครับที่เพิ่มเข้ามาให้ 4 โหมดการขับขี่ด้วยกันในตัวของ Pajero Sport นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลย รถเนี่ยมันก็จะปรับการทำงานให้เราเนี่ยอัตโนมัติครับ เราอยากขับ 4 เราก็หมุน อยากขับ 2 แล้วก็หมุนกลับมา คือใช้งานไม่ได้ยากอะไรมากมาย แล้วก็มีการติดกล้องด้านหน้ามาให้ด้วย ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเติมนะครับ อันนี้เขาติดมาให้จากโรงงานเลย แถมมาให้กับตัวรถ ถือว่าดีมากๆเนี่ยกระจกก็ตัดแสงออโต้นะครับ ในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยก็มีมาให้ค่อนข้างจะจัดเต็มก็ Adaptive Cruise Control ก็มีมาให้นะครับ ให้ใช้งานกันเนี่ยครบครันเลย มาดูพื้นที่นั่งแถว2นะครับ รถ PPV นี่สำคัญมากนะครับ ต้องมาดูในเรื่องของเบาะหลังกันหน่อยว่าการนั่งเป็นยังไงบ้าง ซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวของ Pajero เนี่ยถือว่าเบาะอะไรเงี้ยนั่งสบายนะครับ ด้านหน้าคนขับเนี่ยเบาะหน้าก็นั่งสบาย เบาะเนี่ยมันแบบไม่นิ่มไม่แข็งเกินไปผมว่าเขาทำมาได้ค่อนข้างจะดี ขับขี่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยเมื่อยนะครับ เบาะเนี่ยนั่งโอเคเลย ด้านหลังเบาะก็โอเคเนี่ยพื้นที่ก็เหลือใช้งานอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะสีเบาะหนังก็นี่นะครับจะเป็นสีเหมือนแบบสีเลือดหมูนิดนึง ซึ่งสีนี้เนี่ยจะมีในตัวท็อปนะ เป็นตัว Elite ขับ 2 กับตัวท็อปสุดอันนี้ Elite ขับ 4 จะมีสีนี้ให้เลือก ถ้าเป็นตัว Prime กับตัว Ultra เนี่ยจะไม่มีนะครับ เนี่ยเบาะหนังก็จะเป็นลวดลายตัดอย่างนี้นะ ตรงนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้เนาะ2ใบ ดูน่าจะวางแก้วน้ำได้จริงนะครับ ขนาดก็ถือว่าใหญ่อยู่ การเก็บอะไรก็ดูเรียบร้อยดีเนาะ แล้วก็มีทีวีมาให้ด้วย นี่แถว 2 ก็เหมาะแหละสำหรับเป็นรถครอบครัวอะไรเงี้ย มีทีวีอะไรมาให้ใช้งาน ก็สามารถที่จะใช้งานกันได้ แล้วตรงนี้นะครับก็จะมีจุดปรับแอร์ให้ด้วย ก็สามารถกดเปิดปิดได้เลย แอร์เนี่ยเย็นเหมือนกัน ที่บอกไปคันนี้แอร์ค่อนข้างจะเย็น แล้วก็กดเพิ่มลมลดลมตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายดีนะครับ ด้านล่างก็เป็นพอร์ต USB Type A เหมือนกัน ที่บอกไปคันนี้ยังไม่มี Type C แต่ว่าคันนี้มีปลั๊กมาให้นะครับ AC 220 โวลต์ 150 วัตต์นะครับ เป็นปลั๊กแบบ 2 หัวอย่างนี้ เผื่อใครทำงานนะครับ อยากชาร์จคอม ชาร์จอุปกรณ์เนี่ยมือถือ iPad เนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน มีปลั๊กมาให้ ก็เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่บนรถ Mitsubishi Pajero Sport เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาทดลองขับขี่กันนะครับว่าความรู้สึกในการขับขี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ในเรื่องเครื่องยนต์นะครับที่บอกไปถ้าเราลองเทียบกับคู่แข่งแล้ว เราอาจจะเห็นว่าตัวเลขแรงม้าแรงบิดเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงเท่านะครับ อย่างพวก m ิ X หรือว่า Toyota Fortuner พวกนี้แรงม้าแรงบิดเขาเนี่ยจะเยอะกว่าในตัวของ Pajero Sport นะครับแต่ว่า Pajero Sport เนี่ย184 แรงม้าแรงบิด 430 นิวตันเมตรเนี่ยไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ารถมันอืดเลยครับคันนี้เหยียบเนี่ยติดเท้ามาก ผมถือว่าอัตราเร่งคันนี้ดีมากๆเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันในโหมดขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เดี๋ยวจะลองอัตราเร่งในโหมดขับ4ทุกคนดูด้วยว่า feeling ความแตกต่างเนี่ยมันแตกต่างกันมากไหมเพราะว่ามันก็มีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยเนาะเวลาเราเติมอัตราเร่งใช้อัตราเร่งนะครับเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในโหมดขับ2ครับเดี๋ยวลองเติมอัตราเร่งให้ดูป้ายเนี่ย มันจะรอรอบนิดนึงฮะแล้วก็เนี่ยติดยาว เนี่ยอัตราเร่งเนี่ยดีนะครับแรงม้าแรงบิดที่น้อยกว่าเนี่ยไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นข้อด้อยอะไรเลยนะครับอัตราเร่งเนี่ยดีมากรวมถึงการเก็บเสียงลมของรถคันนี้ ก็ทำได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับในช่วงความเร็ว 120 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับใครวิ่งทางไกลเนี่ยรถคันนี้ตอบโจทย์มากเพราะการเก็บเสียงลมจากภายนอกอะไรเงี้ยเขาทำได้ดีมากๆครับรวมถึงการเจอร่องต่อถนนอะไรพวกนี้ก็ทำได้ดีนะครับผมถือว่าประทับใจเลยในตัวของ Pajero Sport แต่ว่าพวงมาลัยคันนี้มันจะมีความหนักแน่นนิดนึงถ้าใครวิ่งทางไกลอย่างเงี้ยมันจะให้ความมั่นใจในการขับขี่กับเราเนี่ยได้เยอะพอสมควรเลยครับในตัวของ Pajero Sport เนี่ยพวงมาลัยค่อนข้างจะแน่น firm ขับเนี่ย firm กว่า Mu X ตัว Mu X เนี่ยจะมีความแบบเบาๆกว่า คือถ้าใช้งานแบบในเมืองใช้งานความเร็วต่ำๆในชีวิตประจำวัน Isuzu เนี่ยอาจจะให้ความรู้สึกที่สบายกว่านะครับตัวของ Pajero เนี่ย feel มันจะคล้ายๆกับ Nissan Terra Sport นะครับมันจะแบบหนักแน่นนิดนึงขับขี่เนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมั่นใจเราวิ่งทางไกลความเร็ว100 up 120เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่แบบให้ความมั่นใจกับเราในการขับขี่นะเพราะพวงมาลัยเนี่ยมันหนักแน่นดี แต่ผมชอบพวงมาลัยของคันนี้นะพวงมาลัยสวยดี อย่างที่ผมได้บอกไปชอบการดีไซน์อะไรของเขา ถือว่าทำออกมาได้สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูในโหมดขับ 4 กันต่อนะครับ เราสามารถหมุนปรับได้เลยแล้วเดี๋ยวระบบเนี่ยจะเซตให้เราเองนะที่หน้าจอมันก็จะมีบอกว่าปรับเป็นโหมดขับ 4 เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวลองอัตราเร่งกัน ในโหมดขับ4เนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันอยู่นะครับเอาจริงๆสมมติเราเติมอัตราเร่งฮะขับ 4 รอรอบนิดนึงแล้วไปแล้ว มันจะวิ่งกว่า มีความ smooth กว่าครับในการเติมอัตราเร่งเนี่ย นี่ ค่อนข้างจะแรงเลยคันนี้ ชอบมาก feeling แบบขับดีครับคันนี้ผมว่าใครสายวิ่งทางไกลอย่างเงี้ยน่าจะชอบมากอัตราเร่งอะไรนี้แบบโอเคเลย feeling พวงมาลัยให้ความมั่นใจกับเราได้ครับรวมถึงทัศนวิสัยของรถคันนี้ครับก็ดีเลยมองเห็นเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับเพราะอย่างที่ได้บอกไปครับเพราะว่าในเรื่องของ ground clearance ของเขาเนี่ยที่มันสูงขึ้นนะมันเลยอาจจะส่งผลตรงนี้ว่าทำให้รู้สึกว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเรามองเห็นไปข้างหน้าได้เยอะ มุมมันเหมือนมันอยู่สูงนะครับมันก็จะมองเห็นทุกอย่างเนี่ยได้ไกลนะมันก็เหมาะการขับขี่นะครับแล้วก็ให้ความ firm มาค่อนข้างจะดีขับค่อนข้างจะสนุกเลยขับแน่น แต่ความเร็วต่ำๆก็อาจจะพวงมาลัยหนักเล็กน้อย แต่ว่าการเก็บเสียงที่เหลือดีหมด โดยรวมนี่ใช้ได้เลยครับในตัวของ Pajero Sport คันนี้ มาดูกันในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันกันนะครับเราอยู่กับรถคันนี้เนี่ยมาประมาณ 3 วันแล้วเนาะตอนนี้เราก็ได้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 13.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะเพราะว่าคันนี้เคลมไว้นะครับ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรในตัวของ Pajero Sport คันนี้เนี่ยก็เคลมไว้ใช้ได้นะเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลเคลมไว้ 15 กิโลเมตรต่อลิตรขับจริงได้ 13 ก็ถือว่าโอเคแล้ว ซึ่งโหมดการใช้งานของเราที่เราใช้เป็นหลักใน 3 วันนี้นะจะเป็นโหมดขับ2นะครับแล้วก็มีลองใช้งานในตัวขับ 4 บ้างเป็นบางเวลา เพราะว่าในการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยขับเคลื่อน 2 ล้อก็พอแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ขับ 4 ล้อ ให้มันเปลืองน้ำมัน ให้มันใช้แรงมากกว่าเดิมครับยกเว้นว่าวิ่งทางไกลอย่างเงี้ยอยากใช้ขับ 4 อันนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งอยากวิ่ง smooth smooth อัตราเร่งดีๆอย่างเงี้ยก็ใช้ขับ 4 ก็ได้เวลาวิ่งทางไกลและการใช้งานก็ถือว่าใช้ได้เลย แต่แค่ว่าพวงมาลัยมันอาจจะต้องออกแรงนิดนึงคันนี้พวงมาลัยจะหนักหน่อย แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะใครชอบพวงมาลัยที่มันมี feeling ที่แบบหน่วงๆอย่างเงี้ยก็จะชอบพวงมาลัยแบบนี้นะแล้วก็ตัว paddle shift คันนี้ก็มีมาให้เล่นด้วยนะครับเดี๋ยวลองเล่นให้ดูกันนิดนึงแล้วกัน มันก็เอาไว้ใช้เวลาแบบขึ้นเขาลงเขาเงี้ยถ้าอยากใช้รอบใช้อะไรก็ทำได้นะ shift down นะเนี่ย นะฮะ มันก็จะจี๊ดจ๊าดขึ้น paddle shift นะฮะ เกียร์5เกียร์6นะฮะ เนี่ยก็สามารถเล่นได้ก็ใช้ตามสถานการณ์ที่มีความเหมาะสมนะครับแต่ว่าคันนี้ต้องขอชื่นชมเลยอันนี้ต้องพูดอีกรอบจริงๆคือเรื่องแอร์นะครับคันนี้แอร์เย็นดีนะครับเอาอยู่เบาะอะไรก็นั่งสบายนะครับทดลองขับขี่กันมาเนี่ยถือว่าโอเคการเก็บเสียงดีการขับขี่ดีเครื่องยนต์นะครับแรงเพียงพอการใช้งานนะครับโดยรวมเนี่ยการขับขี่ถือว่าทำได้ดีมากๆครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ครับมาสรุปภาพรวมกันนะครับหลังจากพาชมภายนอกภายในและทดลองขับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Pajero Sport คันนี้นะครับถ้าเอาจริงๆแล้วถามว่าในปีนี้รถคันนี้ยังน่าสนใจอยู่ไหมเนี่ยผมยังถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับเราเทียบกันในกลุ่มของ PPV นะที่เป็นคู่แข่งของเขาโดยตรงยังถือว่าโอเคอยู่เพราะถ้าเราเทียบกันในเรื่องของราคาก่อนตัว Pajero Sport เนี่ยราคาเนี่ยถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับในกลุ่ม PPV เนี่ยเพราะว่าในตัวของ Toyota Fortuner แพงกว่า Isuzu Mu X แพงกว่า Ford Everest แพงกว่านะครับเทียบกันในรุ่นท็อปเลยนะครับมีแค่ Nissan Terra เท่านั้นที่ถูกกว่าในตัวของ Pajero Sport เพียงรุ่นเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องราคาเนี่ยถือว่ายังโอเคอยู่และในเรื่องของฟังก์ชันที่ได้มาเนี่ยผมก็ถือว่าได้มาค่อนข้างครบครันถึงแม้ว่าบางอย่างเนี่ยอาจจะมีขาดไปบ้างเล็กๆน้อยๆในเรื่องกล้องรอบคันผมอยากให้ชัดกว่านี้นิดนึง Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายไม่มีรวมถึงพอร์ตนะครับที่ยังเป็น USB Type A อยู่แต่ว่ามันก็ยังมี Apple CarPlay Android Auto แบบเชื่อมสายมาให้กล้องรอบคันก็ยังมีมาให้ถึงแม้ว่าความคมชัดเนี่ยจะไม่ได้ชัดมากแต่มันยังพอใช้งานได้อยู่ไฟ LED รอบคันระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยก็ยังมีมาให้การขับขี่ก็ดีเครื่องยนต์ยังแรงอยู่ครับการขับขี่มั่นใจอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็โอเคนะครับผมเลยยังถือว่ายังเป็นตัวเลือกที่ใช้ได้อยู่ครับในปีนี้ถ้าใครที่สนใจในรถ PPV ในรถยกสูงแบบนี้นะครับใช้งานเป็นครอบครัวเดินทางไกลใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย Mitsubishi Pajero Sport ยังถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ยังตอบโจทย์อยู่ในณเวลานี้นะครับและอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับที่มารีวิว Mitsubishi Pajero Sport ในวันนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปรีวิวรถรุ่นอะไรกันเนี่ย รอติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย